สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนมาพบกับคุณครูนิตยาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสรุปความรู้เรื่องมาตรากกให้นักเรียนฟังค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไป สรุปความรู้เรื่องมาตรากกนั้น คุณครูก็มีเกมทายคำมาให้นักเรียนลองเล่นไปดูกันเลยค่ะ เกมทายคำมาตรากกคำแรกมาแล้วค่ะ คำนี้นักเรียนพอจะรู้ไหมคะว่าอ่านว่าอะไร คำนี้อ่านว่าเมฆหมอกอีกครั้งนะคะ เมฆหมอก สะกดว่ามอเอคอเมฆหอมออกอหมอก เมฆหมอก นักเรียนดูภาพค่ะ ภาพนี้คือเมฆนะคะ เมฆคืออะไรคะ ก็คือการรวมตัวของไอน้ำมาเกาะกลุ่มกันเป็นก้อน ลอยตัวอยู่บนท้องฟ้านะคะ อยู่ในชั้นบรรยากาศที่เราสามารถมองเห็นได้ เราจะเรียกว่าเมฆหรือก้อนเมฆนะคะ ส่วนคำว่าหมอก หมอกก็คือกลุ่มละอองน้ำที่ลอยตัวอยู่เหนือพื้นดินอยู่ระดับต่ำนะคะ อันนี้เราก็สามารถมองเห็นได้เหมือนกัน อ่า คำต่อไปค่ะ คำนี้นักเรียนจะอ่านว่าอะไรคะ คำนี้อ่านว่าบวชนาค อีกครั้งนะคะ บวชนาค บออัวชอบวช นออาคอนาค บวชนาค อ่า บวชนาคก็คือการอุปสมบทนั่นแหละค่ะ อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ผู้ชายนะคะ ผู้ชายที่มีอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ยี่สิบ ปีขึ้นไปก็ต้องบวชเป็นพระหรือว่าบวชทดแทน บุญคุณของบิดามารดานั่นเองค่ะ คำต่อไป คำนี้ อ่านว่า จักรยาน อีกครั้งนะคะ จักรยาน จออะ กรอจัก ยออานอยาน จักรยาน จักรยานก็คือพาหนะประเภทที่มีล้อ สองล้อหรือสามล้อใช่ไหมคะ ใช้ถีบใช่ไหมคะ ถึงจะเคลื่อนที่ได้ ต่อไปค่ะ คำนี้ นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ ทายได้ไหมเอ่ย คำนี้ อ่านว่าอะไร อ่า คำนี้อ่านว่านกเงือก อีกครั้งนะคะ นกเงือก นออกกอนก งอเอือกอเงือก นกเงือก อ่า นักเรียนดูภาพเลยค่ะ เขาบอกว่านกเงือกเป็นสัญลักษณ์แห่งรักแท้นะคะ เพราะนกเงือกที่มีคู่แล้ว นะคะ เขาก็จะอยู่กันเป็นคู่ผัวเมีย ภาษาชาวบ้านก็จะเรียกว่าคู่ผัวเมีย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไปจนกว่าจะตายจากกันนะคะ หน้าที่อีกอย่างของนกเงือกเพศผู้ก็คือ คอยดูแลลูกดูแลเมียนะคะ หาอาหารมาให้ลูกเมีย แล้วก็ปกป้องให้ความปลอดภัยนะคะ ตัวอย่าง ตัวอย่างของนกเงือกดีมากเลยค่ะ นกเงือกเพศผู้นะคะ คอยดูแลลูกเมีย ให้อยู่รอดปลอดภัย น่าเอาตัวอย่างนะคะ คำต่อไปค่ะ คำนี้จะอ่านว่า อะไรเอ่ย คำนี้อ่านว่า ความสุข อีกครั้งนะคะ ความสุข คว อาม ความ สอุ ขอสุข ความสุข นักเรียนดูภาพค่ะ ความสุขก็คือความสุขกาย สุขใจ ความสบายใจ ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ใช่ไหมคะ แต่ชีวิตของคนเรานะคะ ดำเนินไปด้วย มีความสุขด้วย มีความทุกข์ด้วย ปะปนกันไป ชีวิตของคนเราก็ไม่ได้ราบรื่นไปซะทุกอย่าง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตก็ต้องใช้ชีวิตด้วยความมีสตินะคะ มีสติ ต่อไปค่ะ คำนี้คำสุดท้ายแล้ว คำนี้จะอ่านว่าอะไรเอ่ย คำนี้อ่านว่าพริกหยวก อีกครั้งนะคะ พริกหยวก พอรออีกอพริก หอยออัวกอหยวก พริกหยวก นักเรียนดูภาพค่ะ พริกหยวกมีหลายสีนะคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย ตามภาพนี้คือสีเขียวใช่ไหมคะ นอกจากมีสีเขียวแล้วก็มีสีแดง สีเหลือง สีส้ม ใช่ไหมคะ พริกหยวกเขาจัดว่าเป็นพริกที่เผ็ดน้อย หรือบางทีเขาก็เรียกว่าพริกหวานเขาก็เรียกค่ะ ต่อไปเรามาสรุปความรู้มาตรากกกันค่ะ เกมจบไปแล้วนะคะ เราก็มาสรุปความรู้มาตรากกกันค่ะ ลักษณะของคำมาตรากกนะคะ มีตัวสะกดสี่ตัว ได้แก่ตัวอะไรบ้าง กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆัง ทั้งสี่ตัวนี้นะคะ จะออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างคำ คำนี้อ่านว่าเลข สะกดว่า ลอเอ ขอเลข คำนี้อ่านว่านาค นออาคอ นาค คำสุดท้าย อ่านว่าเมฆ มอเอ คอเมฆ จบไปแล้วค่ะมาตรากก นักเรียนอย่าลืมไป ฝึกอ่านฝึกสะกดคำกันนะคะ แล้วเราจะได้เป็นเด็กที่อ่านคล่องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเรื่องการสรุปความรู้มาตรากกไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ